วันนี้เกมกระดานจะมาสอนเล่นบอร์ดเกมสุดฮาที่ชื่อว่า Final Exam เกมที่จะพาคุณย้อนวัยไปสู่โลกของโรงเรียนที่เต็มไปด้วยความลับและการหลอกลวง นี่คือวันสอบครั้งใหญ่ แต่ในห้องนี้ไม่มีใครตั้งใจอ่านหนังสือมาก่อน เพื่อให้รอดพ้นจากศึกข้อสอบสุดหิน คุณต้องหาทางแอบส่งคำตอบให้เพื่อนๆ โดยไม่ให้หัวหน้าห้องจับได้ แต่ระวัง หัวหน้าห้องกำลังจ้องมองอย่างไม่กระพริบตา และเพื่อนบางคนอาจจะป่วนจนแผนพัง ใครจะเป็นนักเรียนหัวใสที่โกงได้สำเร็จ และใครจะโดนจับได้ก่อน พร้อมแล้วหรือยังที่จะใช้ไหวพริบและกลยุทธ์การสื่อสารที่แยบยลที่สุดในภารกิจลับในห้องเรียน ไปดูวิธีการเล่นกันเลย ก่อนจะมาสอนวิธีการเล่นเกมนี้ พวกเราเกมกระดานอดหลับอดนอนแก้บทปรับปรุงคุณภาพวิดีโอ เพื่อให้วิดีโอออกมาดีที่สุด และหากว่าคลิปเรามีประโยชน์ สามารถช่วยค่ากาแฟพวกเราได้ ด้วยการกดปุ่ม Super Thanks กดเลย กดจี้ เกมนี้เล่นได้ 5-10 คน ระยะเวลาในการเล่นเกมต่อรอบประมาณ 10-15 นาที อายุที่แนะนำ 14 ปีขึ้นไป ในกล่องจะมีอุปกรณ์ให้เรา ดังนี้ การ์ดบทบาท 13 ใบ จะแบ่งเป็น หัวหน้าห้อง 2 ใบ เด็กเรียน 4 ใบ เด็กกิจกรรม 7 ใบ กระดาษคำตอบ 100 แผ่น ดินสอสีดำ 10 แท่ง การจัดเตรียมตัวก่อนเล่นให้ทำดังนี้ แจกดินสอ 1 แท่ง และกระดาษคำตอบคนละ 1 แผ่นให้ผู้เล่นทุกคน จัดการ์ดบทบาทตามจำนวนผู้เล่น ดังนี้จำนวนผู้เล่น 5-7 คน ใช้การ์ดหัวหน้าห้อง 1 ใบ จำนวนผู้เล่น 8-10 คน ใช้การ์ดหัวหน้าห้อง 2 ใบ ต่อมาทำการสับการ์ดเด็กเรียน 4 ใบ และสุ่มออกมา 1 ใบ จากนั้นให้ใส่การ์ดเด็กกิจกรรมให้ครบตามจำนวนผู้เล่น สับการ์ดอีกครั้ง แล้วแจกให้ผู้เล่นคนละ 1 ใบ ทีนี้ก็เริ่มรอบการเล่นได้เลย ให้เพื่อนๆทำดังต่อไปนี้ ให้ผู้เล่นที่ได้การ์ดทุกคนดูว่าตนเองเป็นบทบาทอะไร หากใครได้การ์ดเด็กเรียน ให้จำคำตอบบนการ์ดที่ได้รับ เมื่อทุกคนดูเสร็จแล้วให้วางคว่ำไว้ ทำการจับเวลาในการทำข้อสอบ 3 นาที ในช่วงการทำข้อสอบนั้น ให้ผู้เล่นที่ได้รับการ์ดเด็กเรียนทำการใบ้คำตอบที่ได้รับด้วยวิธีการใดก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ร่างกายในการใบ้ การแสดงสีหน้า การใช้บทสนทนาแฝงคำใบ้ การวางกระดาษคำตอบ การเคลื่อนไหวของมือเป็นต้น เพื่อให้เพื่อนๆในห้องได้รับรู้คำตอบ โดยจะต้องทำให้หัวหน้าห้องจับไม่ได้ ผู้เล่นที่ได้รับการ์ดเด็กกิจกรรม จะต้องหาคำตอบจากเพื่อน เพื่อให้ได้คำตอบที่ถูกต้อง หรือจะป่วนหัวหน้าห้องด้วยการส่งคำตอบปลอมๆไปด้วยก็ได้ ผู้เล่นที่ได้รับการหัวหน้าห้อง จะต้องจับให้ได้ว่าใครได้รับการเด็กเรียน นักเรียนทุกคนทำข้อสอบให้ทันก่อนหมดเวลา เมื่อจบรอบให้หัวหน้าห้องเปิดเผยบทบาท จากนั้นทำการเลือกผู้เล่น1คน ถ้าผู้ที่ถูกเลือกเป็นเด็กเรียน หัวหน้าห้องจะได้รับ1คะแนน และผู้เล่นทุกคนจะไม่ได้รับคะแนน ถ้าเลือกผิดจะไม่ได้รับคะแนนเลย แม้ว่าจะตอบข้อสอบถูกก็ตาม จากนั้นให้ทุกคนเปิดเผยบทบาท ถ้าผู้เล่นครึ่งหนึ่ง โดยปัดเศษลง ตอบข้อสอบถูกจะได้รับ1คะแนน ยกตัวอย่างเช่น ถ้ามีผู้เล่น6คน ถ้าตอบถูก3คนขึ้นไป จะได้รับ1คะแนน หรือถ้ามีผู้เล่น7คน ถ้าตอบถูก3คนขึ้นไป จะได้รับ1คะแนน แต่ถ้าตอบถูกไม่ถึงครึ่งหนึ่งก็จะไม่ได้รับคะแนน ผู้เล่นที่เป็นเด็กกิจกรรม ถ้าตอบถูก จะได้รับไปคนละ1คะแนน หลังจากนับคะแนนเสร็จแล้ว ให้เริ่มต้นรอบใหม่ด้วยการสุ่มการ์ดนักเรียนอีกครั้ง ให้ทำแบบเดิมเลย แน่นอนว่าทุกคนจะได้ลุ้นทุกบทบาทในทุกรอบ เมื่อทุกคนทำข้อสอบครบ 5 ข้อแล้ว เกมจะจบลง ผู้เล่นที่ได้รับคะแนนสูงสุดจะเป็นผู้ชนะ หากมีผู้เล่นที่ได้รับคะแนนเท่ากัน จะถือว่าเป็นผู้ชนะร่วมกันทั้งหมด และนี่ก็คือวิธีการเล่นบอร์ดเกมสุดมันอย่าง Final Exam เกมที่เต็มไปด้วยการหลอกล่อ ชิงไหวชิงพริบ และทำงานเป็นทีม เกมนี้ไม่ใช่เรื่องของความรู้ แต่เป็นเรื่องของการสังเกต การส่งซิกอย่างแนบเนียน และการจับผิดที่เฉียบขาด ใครเป็นนักเรียนหัวใสที่รอดพ้นจากสายตาของหัวหน้าห้อง และใครจะเป็นผู้คว้าชัยชนะกันล่ะ ถ้าคุณชอบเกมที่สนุกสร้างเสียงหัวเราะ และทดสอบทักษะการสื่อสารแบบนี้ ลองชวนเพื่อนๆมาเล่นกันดูนะครับ แล้วเกมต่อไปที่เราจะมาสอนเล่น จะเป็นเกมอะไร อย่าลืมกดติดตามไว้ แล้วเจอกัน